สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 31 มกราคม 2567 ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะโทรหาพี่ต่ายอ.ลับแลครับผมมาแล้วครับ เลขล็อกวงในที่ทุกคนรอคอยครับผมเนาะ คลิปนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนตกครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ ขอฝาก FC ทางช่องเนี่ยครับผม นี่ครับมาขายครีมซอยแม่นะครับผมซอยแม่น้องคำแพงนะครับผมเนาะนี่ครับ ครีม1ชุดครับ 1,300 บาทนะครับ มีเก็บปลายทางครับมีโอนจองครับ ถ้าสั่งครีม1ชุดครับ แถมลอตเตอรี่1ใบครับผมเนาะแถมลอตเตอรี่1ใบครับ นี่ครับ ครีมกลางคืนครับ อันนี้ใช้ดีมากครับผม อันนี้ครีมกลางวันนะครับสบู่ทาหน้าครับผมเนาะนี่ครับสบู่ทูนาครับผม ถ้าใครสนใจก็ ทักไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์หน้าจอครับผม ก็ถือว่าเป็นค่าแพมเพิร์สน้องคำแพงครับ แล้วก็มีสบู่อีกก้อนหนึ่งครับผมเนาะอันนี้เป็นสบู่สีขาวครับนี่ครับสบู่น้ำนมครับสีขาว แต่ว่าครับผมชอบนี่มากกว่าสบู่สีส้มเนี่ยลดฝ้าครับผมเนาะลดกระลดจุดด่างดำครับนี่ครับ แต่ว่าที่ผมชอบมากๆคือว่า ครีมกลางคืนครับใช้ดีมากครับผมนี่ครับ ผมใช้มาประมาณ ปีกว่านะครับนี่ครับเมื่อก่อนหนาผมดำมากครับผมเนาะเป็นฝ้าขึ้นครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับผมเพราะว่าผมใส่ของแม่ครับ เอาบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ FC ทางช่องจะเบื่อครับผม บอกบ่เก่งโฆษณาบ่เก่งก็ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับผม ถ้าใครอยาก ได้ ครีมไปใช้นะครับผม ถ้าสั่งตอนนี้ครับแถมลอตเตอรี่1ใบครับผมเนาะแถมลอตเตอรี่1ใบครับ โทรหาพี่ต่ายดีกว่าครับ โทรหาพี่ต่ายอ.ลับแลดีกว่า จะรับสายหรือเปล่า จะรับสายไหม อย่าลืมนะครับเลข เพื่อนของผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมรับสายแล้ว
สวัสดีค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
ค่ะค่ะค่ะพรุ่งนี้หวยออกแล้วเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ตื่นเต้นมากเลย
<laughs>
<laughs> เลขอะไรเนาะงวดนี้
ครับ
อยากให้แตกสามตัวอีกจังเลย
แล้วพี่ต่ายถามหน่อยที่บ้านพี่หนาวไหมเย็นไหมหรือว่าร้อน
ร้อนค่ะไม่หนาวเลยปีนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้น้องพหัส
แต่บ้านผมเย็นมากนะพี่ต่ายนะกลางวันก็มีลมพัดไม่ค่อยมีแดดนะทุกวันนี้นะฝนก็ตกบ้างครับอากาศเย็น
โอ้ยน่าอิจฉาจังเลยพี่ต่ายปีนี้ทำไมมันไม่หนาวเลยก็ไม่รู้หนาวอยู่แป๊บเดียวแป๊บแป๊บเอาร้อนอีกละ
ครับ เพราะว่าเพิ่งหนาวมาประมาณ3-4 วันนี่แหละครับผมพี่ต่ายที่ว่าหนาวหนาวนะ
อืม
ครับผม
รู้สึกมันจะร้อนมากกว่าหนาวแล้วตอนเนี้ยของพี่ต่ายอ่ะ
ครับผม
สงสัยโลกจะแตกแล้วมั้ง
ครับผมพี่ต่ายแล้วพี่ต่าย อันนาที่ว่ามี
ฮะ
FC ถามมันเยอะมากชุดสามตัวตรง
สามตัวตรงเหรอ มันเลขเยอะนะน้องพหัส
กี่ชุดครับพี่ต่าย
กี่ชุดเดี๋ยวนับก่อนนะแป๊บหนึ่งวางในกลุ่มไปละ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะลง YouTube ไหมเพราะว่าเลขมันเยอะ
ถ้าเยอะไม่ลงดีกว่าถ้ามันเยอะ
แต่งวดที่แล้วมันก็ไม่เข้าเนาะ
ครับผมใช่ครับ
จ้ะ งวดนี้นะก็มีเดี๋ยวกี่ชุดพี่ต่ายนับก่อนแป๊บหนึ่ง 3 1 2 3 4 5 6 3 6 18 19ชุด
โอ้19ชุด งวด
แต่มันตรงๆมันไม่ต้องกลับไงอันนี้คือสูตรตรงๆไม่ต้องกลับเงี้ยค่ะ
งวดที่แล้วเท่าไหร่นะงวดที่แล้วเท่าไหร่พี่ต่าย งวดที่แล้ว
นั่นแหละแต่ FC ก็ชอบนะในกลุ่มเขาก็แบบถึงไม่เข้าเขาบอกเอาอีกเอาอีกไม่เป็นไรหรอกเพราะหนูชอบเล่นหวยตรงๆหนูไม่ชอบกลับอะไรเงี้ย
นั่นแหละพี่ต่ายถ้างั้นส่งผมดีกว่าไม่ต้องลงก็ได้ส่งผมให้ผมเลยนะเดี๋ยวผมลงในกลุ่ม
นะ
ส่งให้ผมหน่อยนะครับ
เออ น้องประหัสเอาไปลงเองได้ไหม
ในกลุ่มลงในกลุ่มก็ได้
แล้วกลุ่มที่พี่ต่ายอยู่ล่ะน้องพหัสเป็นคนลงได้ไหมหรือยังไง
พี่ต่ายลงเลยก็ได้ไม่เป็นไรพี่ต่ายในกลุ่มไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่อยู่ในกลุ่มน้องพหัสสามกลุ่ม
ครับ พี่ต่ายลงเลยดีกว่า อืม
โอเคงั้นให้พี่ต่ายลงเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
จ้ะก็ดีนะพูดถึงลงในกลุ่มอะเนาะ
<laughs> ครับผม
เพราะแล้วแต่ใครจะชอบไม่ชอบเราก็ไม่รู้เลขมันเยอะเนาะ
ครับ
แต่ว่าในความรู้สึกของพี่ต่ายมันไม่เยอะหรอกถ้าคนเล่นหวยเป็นก็ดูโอ้ยไม่เยอะหรอกเลขแค่นี้เองก็เล่นตรงๆไปไงถูกก็ถูกไม่ถูกก็แล้วไป
ครับผมได้ครับพี่ต่าย
แต่วันนี้ที่เราเน้นจะลงก็คือเลขล็อกวงในเนาะ
ครับผมใช่ครับ เล็กล็อกวงในครับ
เลขล็อกวงในนะคะงวดที่แล้วเข้าไหมหลุด
งวดที่แล้วไม่เข้าพี่ต่าย
ตัววิ่งเข้าไหม
ตัววิ่ง วิ่ง
พี่ต่ายก็จำไม่ได้แล้ว
วิ่ง วิ่งเก้าหรือเปล่า
วิ่งอะไรไม่รู้งวดที่แล้วจำไม่ได้แล้ว
เก้า ถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ได้เหมือนกันนะผมนานแล้วนะ
เข้าแต่ตัววิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เข้าแต่ตัววิ่งครับผมวิ่งเก้าบน
ใช่แต่วิ่งเขาว่าเข้าทุกงวดจริงๆนะเลขล็อกวงในเนี่ยเนาะ
ครับผม ครับ
แตกโต๊ดแตกสามตัวตรงก็บ่อยอยู่ช่วงโน้นอ่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าเข้าบ่อยไม่ตายเรียกล็อกวงในเนี่ยเข้าบ่อยอยู่นะครับถ้าสังเกตมาดีๆครับ
ใช่ใช่ใช่เข้าบ่อยแต่บางคนเขาเล่นบนเล่นล่างไงเขาก็ถูกไงแต่บางคนก็เน้นแต่เล่นแต่บนก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยบางทีก็มีเนาะ
ครับผม ใช่อย่างงวด58ก็ให้มา58เลขออก85
ใช่ใช่
คู่เดียวเอง ครับผม
ใช่ แล้วแต่ดวงคนอีกอะเนาะ
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
จ้ะจ้ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะวันนี้นะคะเตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ
ครับผม
เลขล็อกวงในนะคะงวดวันที่1เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2566นะคะ
ครับ
เตรียมกระดาษปากกาพร้อมยังคะ FC ทั้งหลาย
<laughs>
แล้วพี่ต่ายขอบคุณ FC นะโอนตังมาให้พี่ต่ายซื้อโทรศัพท์กันอยู่
ครับผม
เนี่ย เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เครื่องละ
ครับผมได้ครับ
ครบแล้วตอนเนี้ย
ครับผมพี่ต่าย
ขอบคุณสำหรับ FC ที่มีน้ำใจนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็ถูกหวยเยอะ997อ่ะ
ครับ อืมครับผม
ที่แล้วเข้าโต๊ด แต่ถ้าเล่นกับหกประตูกลับไม่ถึงหกด้วยนะกลับแค่3ประตูเองนะสูตรเนี้ย
ครับผมใช่ครับสามประตูยังพี่ต่าย
เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ถ้าสมมุติเล่นตัวละ100ก็300เอง
ใช่ครับ
โอ้โหได้หลายหมื่นเลย <laughs>
ช่วงนี้พี่ต่ายสังเกตดูนะพวกนี้น่ะออกใช่ไหม 5575ใช่ไหมก็เข้า
ใช่
แล้วก็มา544แล้วก็มา
ใช่ 797
97979อีกโอ้โหมันจะหามกับโต๊ดไม่ได้
มันมีแต่เลขหามหมดเลยเนาะ
ใช่เลขหามเลขเบิ้ลไม่ได้สังเกตดูนะช่วงนี้นะ
แต่ว่างวดนี้ก็อาจจะหามอีกนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
พี่ต่ายว่าหามอีกว่าน้องพหัสใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ผม
อย่าลืมเล่น828ด้วยนะ828ที่พี่ต่ายให้ไปอ่ะ
โอ้ไปหาซื้อไม่ได้ถ้าสามตัว
คลิปแรกหรือเปล่าจำไม่ได้
ถ้าสามตัวหาซื้อได้อยู่ถ้าสองตัวไม่ได้พี่ต่าย
เหรอ
ใช่ใช่ดังทั่วไทย
หมดเลยอะไรที่มี8หาซื้อไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ดังมาก
เลขติดแปดดังทั่วไทยแล้วตอนนี้นะดังทั่วโลกด้วยตอนนี้นะ
แต่ว่า ใช่ใช่แต่ถามว่าในความรู้สึกของพี่ต่ายอ่ะ
ครับผม
บนอ่ะยังไงก็82อ่ะ82อ่ะพี่ต่ายว่ามันต้องออก82แน่เลยงวดเนี้ยเชื่อไหม
เมื่อวานผมไปหาลอตเตอรี่ดูนะเลขติดแปดนะห้าใบ1,000โอ้โหขายแพงเกินใบละ200นั่น
เหรอ
ใช่ใช่ใช่เลขห้าใบเป็นชุดห้าใบนะชุดห้าใบ1,000 บาทโอ้โหแพงเกินผมว่าผมเลยไม่ซื้อดีกว่า
โอ้โห เอาละ เหรอแล้วน้องพหัสซื้อไหม
ไม่ซื้อครับมันแพงเกินครับเลขติดแปดนะทุกตัวที่ติดแปดเขาขายอย่างนี้หมดเลยแถวบ้านผมนะ
อืมค่ะ อื
ที่อำเภอนะครับผม
มแต่ไม่ได้ซื้อสักใบเลยตอนนี้พี่ต่ายกำลังคิดอยู่ว่า พี่ต่ายเลิกขายอาหารแล้วใช่ไหมขายอาหารเสริมขายอะไรอยู่ปกติ
ครับ
แล้วก็วางหวยพี่ต่ายคิดว่าตอนนี้พี่ต่ายจะเปิดร้านขายลอตเตอรี่
โอ้โหอย่างนั้นคนปลอมเยอะพี่ต่ายเลียนแบบเยอะมากงั้นถ้าเรา
<laughs>
ต้องรับโอ้มันเยอะนะ รับผิดชอบเยอะนะพี่ต่ายอย่างนั้นนะ
ขายลอตเตอรี่อะนะ
ใช่รับผิดชอบเยอะนะอย่างนั้นนะ
เหรอ
ใช่ใช่รับผิดชอบเยอะ พอลอตเตอรี่ก็ต้อง
อ๋อเพราะว่า FC เรียกร้องมาเยอะไงว่าทำไมพี่ต่ายไม่ขายลอตเตอรี่อะไรเงี้ยจะได้ซื้อกับพี่ต่ายอะไรเงี้ย
เหมือนผมเหมือนกันนั่นแหละก็เขาถามมาแต่ว่าผมไม่ขายดีกว่ามัน เยอะแยะมันยังไงนะผมว่ามันเสี่ยงเยอะไงเพราะว่าใช่บางครั้งลอตเตอรี่เขาฝากซื้อกับเราบางครั้งเราก็หลงเราลืมบางครั้งมันถูกลอตเตอรี่มายากเองนะ
เหรอ
หลายอย่าง
อืมเหรองั้นเดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปศึกษาก่อนเพราะว่าเพื่อนเพื่อนพี่ต่ายเป็นยี่ปั๊วเขาขายลอตเตอรี่อยู่ไงเขาขายอยู่ในอะไรนะอะไร
ใช่ใช่ต้องปรึกษาก่อน ครับ
เขาขายใบละ80 บาทอ่ะ
ครับ
เขาขายเรียกว่าอะไรนะอะไรที่แบบต้องมีบัตรอะไรนะนั่นน่ะไม่รู้อ่ะเออ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เขาจะเก่งกว่าพี่ต่ายไงพี่ต่ายก็เลยเขาบอกว่าเอาไม่ล่ารับฉันไปขายอะไรเงี้ยก็เลยว่า เป๋าตังเออเขาขายเป๋าตังอะไรนั่นน่ะน้องพหัส
อ๋อครับผมครับได้ครับ
อืมนั่นแหละ แต่ต้องคนมีเป๋าตังไงถึงจะซื้อได้
ครับผมใช่ครับพี่ตาย
ค่ะแต่พี่ต่ายก็ไม่ได้เล่นหรอกนอกจากนานๆชอบทีนึงเลขแหม ปกติก็ไม่เล่นหวยลาวนะ <laughs> งวดที่แล้ว ลองเล่นหวยลาวโอ้ยดันไม่เข้าเฉยเลย
ครับพี่ต่าย
เป็นเป็ดเลยไม่เล่นดีกว่าคิดไป
ผมเนี่ยเสียดายมากเลย ผมว่าจะเอาเก้าจับ99ให้ FC ทางช่องอยู่แต่ว่าผมไม่จับเพราะมันออกไปแล้วเมื่อกี้99ไงก็เลยไม่จับให้ ผมมี 9 92 98แล้วก็อะไร
อืม
เก้า
99
ไม่จับ99ให้แต่มันมีอยู่นะแต่ผมไม่จับให้เฉยๆนะ99ผมว่ามันออกไปแล้วไง
อ๋อ โอ้โหไม่งั้นก็เต็มเต็มเลยเนาะ
ใช่ใช่ผมให้1กับ9ไงแต่ผมไม่จับ 99 เพราะ
ใช่แต่ เลขหวยลาวน้องพหัสเข้าบ่อยนะพี่ต่ายสังเกตดูตั้งแต่ไปอยู่ในกลุ่มน้องพหัส
ว่า เพราะว่ามันออก
เออ
มามันออกเบิ้ลบ่อยช่วงนี้นะมันนั้นก็22แล้วก็มา 99
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเป็นลาวออกเบิ้ลบ่อยห้าน้องห้าน้อยสรุปแล้วนะพี่ต่ายว่าถ้าทุกคนเล่นซื้อเบิ้ลทุกวันดีกว่าไหมมันต้องมีสักครั้งแหละที่เข้า
เอาพี่ต่ายเขาเริ่มดีกว่าพี่ต่ายเรานานแล้วนี่
จริง
เรียกเรียกล็อกวงในดีกว่าเอาบอกมา
ๆฮะ
นานแล้วนานแล้วเดี๋ยว
อ่า
FC ทางช่องจะเบื่อ
โอเคโอเคโอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเขาว่าให้
คุยกันนานแล้วเนาะคุยกันนานละ
<laughs> ใช่ครับผม
มีเรื่องจะคุยอีกนะที่จริงอ่ะน้องพหัสแต่ว่ามันไม่พอเวลาคุยแล้วเนาะเพราะว่ามี
เดี๋ยว
FC โทรมาบอกว่าเนี่ยซื้อลอตเตอรี่กับน้องพหัสอะไรเงี้ยแล้วน้องพหัสไม่โอนตังค์ให้อะไรก็ไม่รู้พี่ต่ายบอกไม่ใช่น้องพหัสขายหรอกเงี้ย
ใช่ใช่ผมก็แจ้งอยู่ว่าไม่ต้องซื้อกับเขาเพราะว่าผมไม่มีเพจไง มีแต่ YouTube อย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ขายเลขด้วย
จ้ะ โอเคสรุปก็คือเราสองคนไม่ได้ลงเพจลงเฟซแล้วกันเรื่องหวยอะเนาะ
ครับผมใช่ครับ
จ้ะ ไม่มีนะคะขอบอกนะคะใครห้ามไปตามนะคะในเพจในเฟซอะไรทั้งหลายน่ะ
ครับ
จ้ะ เข้าเรื่องเข้าเรื่องเดี๋ยวหมดเวลาก่อน
เลขล็อกวงในครับพี่ต่าย
<laughs> ได้คุยกันหลายวันมีเรื่องเมาส์เยอะ
ครับ
โอเคค่ะเตรียมกระดาษปากกาจดนะคะเลขล็อกวงในสาวลับแลนะคะ
ครับ
ฟันเม็ดเดียวเสียวบนโชะโชะโชะค่ะ อะไรเอ่ย
ไม่รู้
1,900ค่ะ
บนเก้าครับ
ใช่ค่ะสามตัวเหมือนเดิมนะคะตัดเล่นด้วยนะคะ
ครับ
975ค่ะ
975ครับ
ค่ะ976ค่ะ
976ครับ
ค่ะ977ค่ะ
977ครับ
นี่แหละพี่สายว่า <laughs> เลขสวยนะคะไม่มีเลขดังนะคะ
อืมใช่ใช่ไม่ดังไม่ดัง
ไม่มีเลขดังนะคะแต่ว่าพี่ต่ายฟันเจ็ดบนเม็ดเดียวไงจำได้ไหม
จำได้พี่ต่าย
เอาละสิเอาละสิมีลุ้นนะคะงวดนี้แตกสามตัวหรือเปล่า
ครับผม
มีลุ้นอย่าเล่นติดกันเล่นติดกันไว้นะคนละ10-20 บาทนะคะ
ครับได้ครับ
เดี๋ยวพอมันออกแตกสามตัวแล้วเดี๋ยวจะมานั่งเสียดายโอ๊ยไม่ได้เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
ก็ตัดเล่นก็จะมี97 95 96 97 75 76 77เนาะ
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
คน ต่อไปนะคะฟันเม็ดเดียวเสียวล่างโชะโชะโชะค่ะฟันเม็ดเดียวเสียวล่างโชะโชะโชะ
ครับ
92ค่ะ
เก้า 2
เอาละสิมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
92ผมก็ซื้อไปแล้ว92
พี่ต่ายส่งให้ FC ในกลุ่มไปละ
ผมซื้อไปแล้ว
90 92พันคูณพันฮะ
ผมซื้อไปแล้ว92เพราะว่าผมจับผมฝันว่าผมจับกบได้สองตัวไปใส่เบ็ดได้สองตัวเบ็ดกบก็เลยซื้อ92มันก่อนนะ
เหรอ อ้าวเอาละสิน้องว่า <laughs> เออกบก็เก้านี่เนาะจับสองตัวก็สองเอาละสิ
ใช่จับได้ ใช่ ได้สองตัววันก่อนลงคลิปไปอยู่นะ
เออเหรอฝันแม่นฝันแม่นแน่เลยน้องว่า
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะมีลุ้นนะคะยังไงก็ตามนี้นะคะเรียกล็อกวงในวันที่1
ครับผม
กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567นะคะจดกันครบแล้วเนาะ
ครับพี่ต่ายครับ
จ้ะถ้าใครสนใจจะเข้ามาเล่นหุ้นเล่นอะไรนะคะห้องน้องพหัสก็ติดต่อน้องพหัสใครอยากเข้ากลุ่มสาวลับแลนะคะมีเลขเด็ดเลขดีพรุ่งนี้ยิ่งมีเลขเด็ดสระตีมาอีกเลยค่ะ
ครับผม ครับผมพี่ต่ายแล้วพี่ต่ายชุดม้าเร็วได้วันไหนพรุ่งนี้ได้หรือเปล่าของแท้นะ
พรุ่งนี้ค่ะมาเร็วมาเร็วชุดที่เขาให้พี่ต่ายงวดที่แล้วอะนะ
โอเคครับพี่ต่ายครับ
แต่ว่าไม่รู้จะเดินต่อไหมเนาะก็เป็นแนวทางเนาะเพราะว่าบางที
งวด
FC จะเข้าใจผิดว่าเลขเข้าแล้วต้องเข้าอีกเข้าอีกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับงวดที่แล้ว679มาวันเลขออกประมาณเที่ยงเนาะเที่ยงกว่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะบางคนกลับหัวก็เป็นอะไร
ครับผม
กลับหัวจากหก
979 ครับ
ใช่กลับหัวจากหกเป็นเก้าก็ถูกเลยนะ
ครับผมใช่พี่ต่าย
เขาโชคดีใช่ใช่โอเคค่ะตามนี้เนาะใครสนใจจะติดต่อซื้อสินค้าพี่ต่ายได้เข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพนะคะหรือว่าเข้าห้องน้องพหัสก็เจอสาวลับแลนะคะ
โอเคครับ ครับผม ครับผม
ว่าเบอร์โทรเบอร์ ID ไลน์มานะคะ 0942361464
0942
09
0942361464ครับ
ค่ะ 0970214641ค่ะ
0970214161ครับ
ไม่ใช่ น้องบาทพูดผิด 0970214641
4 0970214641
46 4641
ครับผมโอเคพี่ต่าย
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ที่ติดตามช่องน้องมหัสกับพี่ต่ายนะคะ
<laughs> ครับผม
หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้รวยๆเฮงๆถูกหวย3ตัวบน2ตัวล่างนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
พรุ่ง นี้ลงสายโจรไหม
ลงครับพี่ต่ายลงครับลง
โอเคพรุ่งนี้10 โมงเจอกันนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคผมเนาะ บอกเก่งมากครับพี่ต่ายครับผมพูดเก่งมากเลย พูดไม่ทันครับผมเนาะช่วงนี้อากาศกับเป็นหวัดครับผม ช่วงนี้อาการบ่ดีครับเป็นหวัดด้วยเจ็บคอด้วยนึงครับผมเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงครับ มีคนถามว่า ผมเป็นแฟนแมนยูใช่ไหมใช่ครับผมใช่ครับแฟนแมนยู ผมเชียร์มาตั้งแต่ครับผมตั้งแต่ผมอายุ15ปีครับผมเนาะ ตั้งแต่นู่นครับอยู่ตั้งแต่อลังกิกอยู่เนาะครับผมเนาะ ที่ว่านู่นนะนานแล้วครับผม เชียร์แมนยูถึงจะยังไงก็เชียร์แมนยูครับผมถึงจะแพ้ชนะหรือว่าไม่ได้แชมป์ก็เชียร์แมนยูครับ คนหนักครับผมเนาะ เอานี่ครับผม มาแล้วครับผม เลขล็อกวงในครับ ยกขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผม งวดนี้เลขล็อกวงในให้มาครับ บนครับ บนวิ่ง 9 ครับ บนวิ่ง 9 ครับ ขึ้นหน้าจอฝั่งนี้นะครับ บนวิ่ง 9 ครับ ชุด 3 ตัวครับ 975 ครับ 975 ครับ 976 ครับ 976 977 ครับ 977 ล่างครับ 92 เม็ดเดียวครับ ล่างครับ 92 เม็ดเดียวครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่ กดไลค์กดแชร์นะครับผม หรือว่าใครสั่งครีมครับผมเนาะ ก็ทักไลน์มาหรือว่าโทรมา เดี๋ยวให้เบอร์โทรครับผมเนาะ ต้นคลิปครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผมเนาะ